สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับ ขอโทษขออภัยนะครับวายมือเดียว <laughs> มือหนึ่งถือกล่อง ผิดพลาดประการใดครับขอโทษขออภัยในคลิปนี้ครับ เมื่อนี้อัมพรสภาพพี่น้อง <coughs> ข้ามแพหรือว่าข้ามโปะพี่น้องอยู่ปูเจ้าฟังปูเจ้าข้ามไปฟัง พระประแดง ว่าสิเป็นยังไงบ่ได้มาข้ามดูแล้วครับพี่น้อง มันยังราคาเก่าบ่ครับ ย่นระยะทางไปหลายครับพี่น้องตะวันอยากฮ้อนเนี่ย ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง เจ้าพระยาตอนนี้ฟังปูเจ้าเด้อครับ โอ้นะครับ มีขามไปฟังพระประแดงพุ่นละพี่น้องโอ้ไกลๆพุ่นละ ปูเจ้าครับนี่ครับ เฮาสิข้ามแพตัวนี้ครับ ราคาเพิ่นจักบาทบุตอนนี้ ไปพี่น้อง แล้วก็ลูกชายมื้อนี้ ค่าแพเพิ่นจักบาทบ่พี่น้องบ่ได้มาขึ้นโดนแล้วครับ ซ้ำเก่าบ่ เบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง อยากฮ้อนนิดนึงพี่น้อง นี่ครับ ข้ามมาแล้วนี่ ว่าจะไปพระประแดงเขาอยู่ทางซ้ายครับ แนวถนนสุขสวัสดิ์ ฮ้อนเด้พี่น้อง ทั้งคุณจะเป็น สะพานภูมิพลพี่น้อง ภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง ใส่หมวกกันน็อกกันพี่น้องฮ้อน บรรยากาศครับพี่น้อง ข้ามแพ แพใหม่พี่น้อง ทาสีใหม่มั้งเนี่ย แพทาสีใหม่มั้ง ใส่สีใหม่มั้งมาเดิมไม่เป็นอย่างนี้ <laughs> หลายเดือนแล้วผมไม่ได้ข้ามเนี่ยสามเดือนแล้วมั้ง ผมก็อยู่นู่นอยู่บางกะปิผมจะไปพระสมุทรเจดีย์ ซอยโกเบซอยโกเบ ครับ เก็บโกเบก่อนเที่ยง แล้วก็ไป ไปอะไรอ่ะไปราชวงศ์บ่ายโมงเสร็จราชวงศ์ห้วยขวางกลับบางกะปิพอดี วนกลับพอดีบ่าย
อ๋อ อะไรเอกสาร
เอกสารครับใช่ ไปตามกันต่อครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องออกจากฝั่งปู่เจ้าแล้วเด้อ ตอนนี้อยู่แม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าพระยาที่รัก สายไฟฟ้าแรงสูงครับ แต่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับข้ามโพข้ามแปะ ข้ามโพ ข้ามโพข้ามแพ จากฝั่งปู่เจ้า ไป ฝั่งพระประแดงโอ้ยโยกเยกโยกเยกพี่น้อง โอ้น้ำขึ้นนะเนี่ย ไปไหนก็ไปไหนก็ถ่ายคลิปลง YouTube ด้วยมีช่อง YouTube ด้วย <laughs> คนที่ไม่เคยเห็นสถานที่นะก็ถ่ายให้ลง พอได้ค่าขนม สะพานภูมิพล
จอดตรงนี้ได้เหรอได้ได้เหรอ
ได้ครับได้ได้เพราะผมผมผ่านเกณฑ์แล้วไงเปิดสร้างได้ได้หมดแล้ว ผ่านช่อง YouTube ผ่านหมดแล้ว สะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองครับอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา เห็นไหมครับพี่น้องมันแดดร้อนนะครับเนี่ย ย่านโทรศัพท์ผมดับได้ครับ เบื้องบุตรครับในถ่ายเบื้องบุตรเอ้ยหมายเลขเก้า ฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวพาพี่น้องเบื้องบรรยากาศเจ้าพระยา โอ้คือมั่วเลยพี่น้อง หยุดไปก่อนเด้อมันฮ้อนเด้นี่ แข่งกันบ่แข่งกันบ่ แข่งกันบ่ แข่งกันบ่ เรือข้ามฟ้ากระโปะไผสิข้ามฮอดฟังพระประแดงก่อนกันพี่น้อง บรรยากาศครับ เจ้าพระยางามแท้ ออกจากฝั่งปู่เจ้าแล้วครับเอาเพิ่นคือถอยหลังไปเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเพิ่นถอยหลังไป
บ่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 ว่า ว่ามีนั่น นี่
เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศไป
แม่ไปกันแถวแถว
ฝั่งพระประแดง เห็นบ่พี่น้อง ถ้าพุ่นก็สิออกมาครับ ถ้าพุ่นมาจากพระประแดงครับ ถ้าปู่เจ้าก็สิไปบัดนี้ แข่งกันบ่แข่งกันบ่ ว้าสวนกันเลยพี่น้อง สวนกันสวนกัน สวนกันอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา เอานี่พี่ไม่เก็บตังค์เหรอวันนี้ เขาไม่เก็บตังค์เหรอฮะ เขาไม่เก็บตังค์เหรอ อ๋อ ไปแล้วครับ ถึงแล้วฝั่งพระประแดงพระจิตถอยหลังเขาพี่น้อง
เปลี่ยนแล้ว ทำไมมาเปลี่ยนแต่ละวัน ก็ถูกเงินมาแล้ว
ดีแล้วครับจะขึ้นไปพุ่นแล้วพี่น้องพุ่นแล้ว
มันมันไปอย่างไรขอท่านเที่ย
ตรงสนพระประแดงพอดีพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศ
เออเออ
ขามโพขามแปะครับ ขามโพขามโป๊ะวนแปะ
เรือ ถามแค่ได้บัดนี้ก็เริ่มเห็นเขาเรียกกันคน
น้ำขึ้นพี่น้อง
ครับผมนะครับผมฟังเขาไว้เด้อ ครับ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 ผมครับ
หอดฟังพระประแดงแล้วครับผม เดินทางมันก็จะเทียบเรือพี่น้อง เพิ่นสิเขาจังไดครับวิธีการเทียบเรือพี่น้อง โอ้ยโทรศัพท์ฮ้อนเด้พี่น้อง ฮ้อนวือๆเลยพี่น้องเอ้ย อากาศมันฮ้อนครับ มันปรับปรุงใหม่ได้พี่น้องเนี่ย ยามมื้อแลงมาออกกำลังกาย โอ้เสาไฟ ฝั่งพระประแดงแล้ว สิบบาทครับ สิบบาทคือเก่าพี่น้อง ไม้บาทเนี่ย โอ้ กำลังเทียบครับพี่น้อง ขึ้นฟังมาเนี่ยขึ้นตะฟัง พระประแดง รถรถใหญ่นี่ยี่สิบบาทมั้งพี่น้อง รถใหญ่ยี่สิบ มอไซค์คันละสิบบาทพี่น้อง ชุบ ชุบยีด ไปพี่น้อง ถึงแล้วพระประแดง นั่นแหละมันก็สิล่อลงเลยครับพี่น้อง ล่อลงพระประแดงเอื้อน ไปครับ พบกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอัมพร สว่างแดนดินพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เมื่อตากับยายเพิ่น แข่งกันบ่แข่งกันบ่ แข่งกันบ่ แข่งกันบ่
อ๋อพอดีพอดีแต่ว่า
เรือข้ามฟากกระโปะไผสิข้ามฮอดฝั่งพระประแดงก่อนกันพี่น้อง